สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้มาเที่ยวที่วัดป่าเขาล้อมนะครับผม อยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ด้านหน้านะครับเข้ามานะครับขับรถเข้ามานี่จะเป็นจุดจุดชมวิวนะครับถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปบรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขานะครับผมบรรยากาศดีมาก นี่ครับ สามารถขับรถขึ้นไปด้านบนได้นะครับขึ้น ขึ้นด้านบนข้างๆนะครับ ข้างบนก็จะเป็นนะครับก็คือก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับแกะสลักด้วยไม้ตะเคียนนะครับแล้วไม้ตะเคียนได้มาจากไหนไม้ตะเคียนก็ได้มาจากเขื่อนศรียัดนะครับ ระหว่างที่มีการสร้างเขื่อนนะครับผมก็ เจอไม้ตะเคียนจำนวนมากนะครับก็ได้นำมา ไว้ที่วัดป่าเขาล้อมนะครับแล้วก็จะแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับไม้ตะเคียนก็อายุหลายพันปีนะครับ ด้านบนก็จะมีหลายอย่างนะครับผม ไหว้พระทำบุญนะครับเป็นจุดชมวิวถ่ายรูปนะครับก็ กำลังทำเป็นแลนด์มาร์คนะครับผม บรรยากาศดีมากตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม นี่ครับใครผ่านไปผ่านมานะครับแถว อำเภอท่าตะเกียบนะครับ แวะมาไหว้พระทำบุญนะครับหลวงพ่อพันปีนะครับผม สร้างด้วยไม้ตะเคียนอายุหลายร้อยปีเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามมากบรรยากาศจะให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะพารีวิวรอบๆนะครับรอบๆนี้จะเป็นภูเขานะครับผม เรียกว่าวัดป่าเขาล้อมนะครับผม นี่ครับรอบๆนี่เป็นภูเขานะครับผมนี่ภูเขา นะครับ ภูเขาสวยงามมากนะครับเรียกว่าวัดป่าเขาล้อมนะครับ นะครับณจุดนู้นนะครับจะเป็นนะครับเขื่อนศรียัดนะครับผม เขื่อนศรียัดนะครับ นี่จะพา เดินขึ้นไปชมด้านบนนะครับผมว่าสวยงามขนาดไหนนะครับผม
น้ำ น้ำ
นี่ครับเดินขึ้นมาด้านบนนะครับผมนี่ นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับกำลังสร้างนะครับจะเดินลอดถ้ำขึ้นไปด้านบนนะครับผม นี่ก็นักท่องเที่ยว เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะครับช่วงนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับผม นี่ครับภายในวัดนะครับผมนี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ แกะสลักด้วยไม้ตะเคียนนะครับ นี่ครับไม้ตะเคียนก็ได้มาจากไหนก็คือขึ้นมาจากเขื่อนศรียัดนะครับผม นี่ครับให้ดูบรรยากาศภายในวัดด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพันปีนะครับไม้ตะเคียนอายุนะครับ หลายพันปีนะครับผมนี่ครับผม จะพาเพื่อนๆขึ้นไปไหว้หลวงพ่อด้านบนนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะ ขึ้นไปด้านบนนะครับผม อืม น่ารักด้วย <laughs> ที่เห็นด้านหลังนี่เป็น หลวงพ่อพันปีนะครับผม เป็นพระพุทธรูปไม้นะครับแกะสลักนะครับเป็นไม้ตะเคียนนะครับที่ได้ขึ้นมาจากเขื่อนศรียัตนะครับผมนำมาแกะสลักนะครับนี่ดูนะครับสวยงามมากนะครับอายุก็ หลัก เป็นพันปีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในวัดนะครับก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับแกะสลักเป็นไม้ตะเคียนนะครับ บรรยากาศร่มเย็นมากนะครับเวลาช่วงเย็นนะครับก็จะมีประชาชนนะครับ มาถ่ายรูปกันเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ครับที่เห็นด้านหน้านี่เป็นไม้ตะเคียนแกะสลักนะครับ นี่ครับ ภายในวัดนี่ก็จะเป็นไม้ตะเคียนเยอะเลยนะครับผม
เอ๊ะเก่งยังเลย
นี่ครับขึ้นมาข้างบนนะครับผมนี่มีช่องพักด้วยพัก นี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับอยู่ด้านบนนะครับ นี่ด้านล่างนี่บรรยากาศดีมากวัดป่าเขาล้อมนะครับผม
อ่ะโอเค เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวเดี๋ยวลง เดี๋ยวนะ เก่งจังเลย ฮ่า
นี่ครับ
ไปถ่ายออก
แล้วก็อยู่ในถ้ำนะครับนี่กำลังจะเดินลงไปด้านล่างนะครับผม
ค่อยๆนะลูก
ค่อยๆเดินแล้วก็
เดี๋ยวล้ม รอแม่ด้วย
ผมจะบอกเพื่อนๆว่าที่นี่ก็เป็น วัด นะครับ ก็คือพระพุทธรูปนะครับแกะสลักด้วยไม้ตะเคียนนะครับอายุหลายพันปีนะครับผม ผ่านไปผ่านมานะครับแถววัดป่าเขาล้อมนะครับแวะมาไหว้พระทำบุญกันนะครับผม
กอง
ดูน้อง
อันนี้ดูนี่มานั่งพ่อจะถ่ายไปก่อนเต้นเด้
เดี๋ยวตัดช่วงนี้
เต้นเด้ เต้นเด้เต้นแล้วเต้น เต้นเด้ เต้นนะเต้นนะเต้นนะ
เล่นเพลงอะไรเนี่ย มัมมัม
ทำมาเต้นนะ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับเย็นสบายมากนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นพระพุทธรูปนะครับแกะสลักโดยไม้ตะเคียนนะครับไม้ตะเคียนนี่ได้มาจากเขื่อนศรียัดนะครับ นี่ครับก็คือช่วงที่ระหว่างการสร้างเขื่อนนะครับก็คือได้พบเจอไม้ตะเคียนนะครับก็ได้เอามาไว้ณวัด นี้นะครับแล้วก็ได้แกะสลักนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับเรียกว่าหลวงพ่อพันปีนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับมาแวะมาไหว้พระทำบุญนะครับวัดป่าเขาล้อมนะครับ